I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ใครที่กำลังมองหาไอเทมโค้ดหรือซื้อขายไอดีเกมสามารถมาจับจองกันได้ที่
ตบกูทำไมอ่ะ
เด็กแว้นมาแว้นเฮีย เว็บขั้นเทพเป็นเว็บของพีเตอร์เองนะครับผมของดีได้ไวไม่โกงไม่เกรียนอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บๆสวัสดีครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีพวกเด็กเหี้ย วันนี้ผมไม่ค่อยอยากจะคุยนะว่าเมื่อก่อนผมเนี่ยเซียน snipe ชิบหายอ่ะดูผมเล่น snipe ด้วยโถกูเป็นยังไงหน่อยไม้ เอส เอส จี หกสิบเก้ากูเป็นยังไงผมนี่เซียนเลยครับผมไม่เล่นหรอกผมจะเล่น Barrett ครับ เฮียกูจะบอกกันไปเนี่ยมาเดี๋ยวโชว์การยิง snipe ขั้นเทพให้ดูกูเป็นยังไง มาเราอยู่ในเกมแล้วครับนี่แล้วผมจะสอนการเล่น snipe ขั้นเทพให้ดูว่าเราเล่นกันยังไงนี่ดูพอเราเรากด Q ใช่ป่ะเราจะเห็นเป้าเว้ยแล้วเป้ามันอยู่ตรงกลางฮะเห็นปะหยิบปากกามาครับแล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอเลยเขียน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 อุ้ยคลิปแม่งมา นี่ไงนี่ไงผมบอกแล้ววิธีผมนี่ใช้ได้เรื่องเดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ดู แล้วและไอ้และไอ้คลิปสไนไม้มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยตอนแรก นี่ โอ้โห ไม่อยากจะคุยเดี๋ยวเปลี่ยนสไนไม้มาให้ดูนี่สไนไม้เดี๋ยวหาว่ายิงเป็นตะบาเลตไงยิงให้ดู
เอาสไนไม้เหรอ
มามาใหม่กูเรียกหน่วยรบพิเศษกูมาแล้วเดี๋ยว มึงดู หน่วยรบพิเศษกูมา เอ็น เอส ซี บี อ่าเดี๋ยวชื่อหน่วยรบกูด้วยคิวไปห้าแล้วดูดูมันฝัดโอ้ยเขาหัวเป็นเน้นหน่วยรบพิเศษ ก็บอกอยู่ไม่อยากจะคุยนี่ปากกาจิ้มปากกาจิ้มปากกาจิ้มหน้าจอโอ้ยหน้าจอเป็นหมื่นปากกาจิ้มไปสัตว์เออปากกา mark ไว้ปากกาอันนั้นนั่นแน่ นั่นนั่นแน่ระบงระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน่วยรบพิเศษ กินนิวกินนิวเกี่ยวเหี้ย เกี่ยวเหี้ยกินนิวเนี่ย
โอ้โห โอ้กินเนโอ
เคยดูว่าดราก้อนบอลน่ะพวกมึงอ่ะ รู้จักหน่วยรบพิเศษกินิวเปล่ากูนี่ระดับควิเซอร์เลยนะเว้ยรู้จักควิเซอร์
อันนั้นเขาเรียก ไม่ใช่เหรอ ฟิเซอร์ไม่ใช่เหรอ
Officer เหรออ๋อไม่ใช่ควีดเหรอ <laughs> เสียงแบบสำเนียงกินนะควิเซอร์อ่าควิเซอร์ <laughs> โคตรกระแดะเลยอ่ะเดี๋ยวมึงเจอนี่มึงเจอกองกำลังพิเศษกินิวกูนี่สิบเก้าตายสี่เหรอที่ผมหยิบสไน เอส เอส จี หกเก้ามาทำไมตอนแรกนี่ไงลูกน้องผมใช้อยู่ผมไม่จำเป็นต้องเล่นเองอ่ะเล่นปืนไก่พอละเล่นบาเลตพอไอ้โดนโดนโดนมันไงล่ะโอ้โหสไนนี้ไอ้สไนนี้มันมันโอ้โหยัดแค่ฝั่งนู้นนี่มีเออมันมีกินิวห้าตัวนี่หว่านี่เพิ่งมาสองตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกโงกุลเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียกโงกุลกูก่อนอุ้ย
นี่ไง เป็นไง หมอกุล
โงกุล นี่ไงกูเรียกโงกุลกูบึ้มเลยไอ้เหี้ยกูเรียกโงกุลไอ้เหี้ยแม่งพลังขึ้นเต่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโปกูทำอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้เหี้ยนี่โปไม่ วี พี เลยไอ้เหี้ยโคตรไก่เลยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งปล่อยพลังขึ้นเต่าไอ้สัตว์โงกุลมาเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกินิวควิเซอร์ก็แพ้ดิอย่างเงี้ยโอ้โหมึงดูกินิวกูดิมึงดูนี่มึงดูกินิวกูยัดแค่แค่ดูยิงโอ้ยไอ้เหี้ยกินนิวยันแก่โดนโงกุลปล่อยขึ้นเต่าหายเลยสัสนี่กูระดับควิเซอร์เลยนะควิเซอร์อ่ะอ่ะมึงมึงเกรงใจกูหน่อยไอ้สัสไอ้เหี้ยโงกุลมามึงดูกินิวดิ
โอ้กินเนโอ
ทำไรอ่ะกูไม่น่าเรียกโงกุลมาเลยเย้ยโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บาย
บายพอง
โอ้โอ้กินเนโอพวกเราห้าคันห้า